มีบักกอกบ่ล่ะ
อืม
ติ
อืม
อืม บ่ทันได้เอิ้นขึ้นมาแล้วเดะ เร็วเร็ว หิว แซ่บคัก
<laughs> บอกกันดำนา ดำนาแก่น
มันแก่นมันนาเกตใหม่
อืม อืม
เว้ากันเรื่องนาแก่นเด้อพี่น้อง นาเกตใหม่ อือฮึ อันแตงก็ปาดแช่ตู้เย็นไว้ติ อืม
จ่มเรื่องนาแก่น ย่าบอกว่าเกี่ยวแล้วมาดำ อั่น ดำแล้วมาเกี่ยวเด้อ กูบ่มาอีกแล้วพะนะย่าว่า
อืม พู้น ดำนาไว้เห็นแต่สับปะรด ดิดแลดอยู่พู้น
อืม
เออ แซ่บแซ่บเด้อ
อืม
แม่ครัวพู
พอบ่
ให้นางเลียมือพอ
อืม
อืม ซุปีมันก็บ่แก่นแหล้ว
อืม ใส่ตัวมีตัวให้ใส่บ
โอ้
่
มื้อวานน่ะไปสีกปลาแดกนั่นล่ะมันก็เลย
อืม
กำเริบ เอาใส่เลย พนักงาน
อืม
ก็มีแต่ผู้สูงวัยแล้ว บ่คือสมัยแต่กี้เดะ
อืม
โอ้โฮ อะ
อืม
อันเนี้ย
ถ่ายเอาอันนั้น ภาพนิ่งนำแหน่